Hey yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ คลิปนี้นะครับผมมาเที่ยวบางแสนนะครับมาวันเกิดน้องนะครับก็มาทำคลิปอัดไปด้วยเลยแล้วกันครับว่ามาเที่ยว 1 วันทำอะไรบ้างนะครับในบางแสนนะครับมามอบูนะครับเป็นน้องๆนะครับที่เรียนอยู่มอบู แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับที่รู้จักกันนะครับมาวันเกิดนะครับเมื่อกี้นะครับเดินมานะครับกำลังลงจากรถนะครับมีพี่นะครับมาทักทายนะครับบอกว่าดูใน YouTube นะครับแล้วก็ติดตามนะครับเมื่อกี้ก็คุยกันไปพักหนึ่งก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับก็ดีใจมากๆเลยครับที่มีคนจำได้นะครับไม่หลงแล้วมาบางแสนทีนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับที่บางแสนนะครับในมอบูนะครับเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆนะครับที่บางแสนจะพาไปดูครับไป
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
คืนนี้ถ่ายกู
โย่ตอนนี้ก็มาอยู่ บางแสนแล้วครับนี่ครับเพื่อน
Hey
วันนี้
what's up
จะ มางานวันเกิด แฟนเพื่อนนะครับ
ใช่ครับวันนี้เราเตรียมงานไว้ ค่อนข้างเป็นอย่างดี
ใช่
นะจริงป่ะ
ตอนนี้ ออกมาหานักศึกษาก่อนครับมา มอบูบางทีต้องมาหานักศึกษาสวยๆใส่ชุดนักอะไรนะ
การเงินมีปัญหา
การเงินมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่นี่
เฮ้ย ต้องการเงินมีปัญหาถอดชุดนักศึกษามาหาพี่
โอเคสโลแกนนี้ครับ
ถามว่าพี่มีไหม <laughs> ตังค์อะนะ
มี ตอนนี้มาอยู่บางแสนนะครับมาอยู่หน้าร้านคลิกอันนี้เป็นร้านที่ควรมาปะเป็นร้าน
ใช่ใช่มันเป็นร้านหนึ่งที่แบบใครๆก็ต้องมาเว้ย
นะฮะ
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบใครมาแล้วต้องมาบอกว่ามาคลิกมาคลิก
ไม่ใช่หรอกคือที่นี่
ไม่รู้จะไปไหน
ไม่รู้จะไปไหนบางแสนอันนี้ก็เป็นเหมือนร้านแบบนะแลนด์มาร์กเหรอ
เออ
ที่แบบว่าจะมีพวกนักศึกษามาสวยมานั่ง
นี่มึง ตามหานักศึกษาอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ วันนี้กูมาหานักศึกษาเดียวครับ กูมาบางแสนเนี่ยการเงินมีปัญหาถอดชุดนักศึกษามาหาพี่ครับนี่
ไม่ถ้าเอางี้ดีกว่ากูว่า ถ้าเราไปดูฝั่งนู้นถ้าตรงนู้นเต็มเราไปเดินนู่นดีกว่ายี่ต้า
ตอนนี้ก็เข้ามานั่งร้านคลิกแล้วนะครับร้านคลิกบางแสน
น้องเนยบอกว่าจะเสร็จแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปส่งเนยแล้ว
โอเค
กูมานี่
เดี๋ยวกูนั่งรอตรงนี้ก็ได้ วันนี้เตรียมตัวเซอร์ไพรส์แฟนยังไงบ้างครับ
บอกเลยว่าสดล้วนๆครับยังไม่ได้เตรียมของขวัญเลยครับ นี่เป็นเวลา 4:10ครับ งานเริ่มกี่โมงนะ
6 โมงครับ
6 โมงเหรอ เดี๋ยวเราไปหาของขวัญกันครับ
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า
ตอนนี้เรายังแบบหา feel อยู่หา feel นั่งแบบชิลๆสบายๆ
ตอนนี้ใครมีไอเดียอะไรก็ช่วยๆกันได้นะใช่
แนะนำกันมาอันนี้มึงไลฟ์เหรอ กว่าจะตัดต่ออีกก็กูว่าจบแล้ว
ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ทำให้ผู้หญิง
นี่ครับผมมาเน็ตไอดอลครับพี่ต้าเชต้าอะไรแหลมทองบางสงบางแสน มีคนทักนะครับขั้นแรกเลยมีลุงคนหนึ่งมาทักครับนี่ใช่พี่ต้าหรือเปล่าเนี่ย เอามาทำอะไรเลยลูก
ไม่กลับบ้านกลับช่อง
พอไปแถวๆขนส่งหน่อยลงจากรถวันนี้มารถตู้มาปุ๊บลุงคนนึงเดินมาถามเลยไปไหนลูก
ตอนนี้นะครับก็สั่งชาเคียบมากินนะ ข้างๆก็จะเป็นบรรยากาศชายหาดบางแสนเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเดินดูว่าบรรยากาศเป็นไงมั่งแต่คนเพียบเลยโอเคนะเมื่อกี้ก็มานั่งก็ยังไม่เจอสาวๆเลยเดี๋ยวรอพักหนึ่งเดี๋ยวรอเพื่อนไปส่งไปรับแฟนไปส่งแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักประมาณสัก6 โมงนะครับแล้วก็จะเตรียมตัวไปงานนะครับวันเกิดนะ วันนี้อาจจะไม่มีคลิปเกี่ยวกับการเล่นเวทนะครับเพราะว่ามาเที่ยวนะครับก็เลยไม่มีเวลาจะไปหาเล่นที่ไหนนะครับแต่ที่จริงมีฟิตเนสที่นี่แหละแต่คือด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพักสักวันหนึ่งครับก็เลยไม่ได้เล่นนะครับวันนี้ก็เป็น cheat day ด้วยก็กินหลุดนะครับกินอะไรก็ได้ใน1วันนะครับวันนี้นะครับน่าเดี๋ยวรอเพื่อนมานะครับทำเซอร์ไพรส์น้องๆนะครับอยู่แก๊งเดียวกันนะเดี๋ยวดูว่าจะ น่ารักขนาดไหนนะเดี๋ยวไปตามดูแล้วก็ อย่างที่บอกครับคอนเซปต์ผมนะครับมาบางแสนนักศึกษาคนไหนนะครับการเงินมีปัญหาถอดชุดนักศึกษามาหาพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่ จัดการเรื่องการเงินให้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนมาครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศต่อไปนะครับ ไปไหมลงไปไหม นี่ก็ มาเดินชายหาดบางแสนครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศชุบ
Back in the summer, I was a runner. Thought, who needs love anyway? I'm young and I'm on my way. Now I sit and wonder how I live without you. With you, I see brighter days, and everything has changed. 'Cause I fallen in love and now I found it out. I know we will be okay. See, the first time I saw you, I knew nothing would be the same.
โอเคนะครับเมื่อกี้ก็พาไปดูบรรยากาศชายหาดบางแสนมาแต่ตอนนี้จะพากูไปไหนเนี่ย
เดินโยกเดินโยก
โอเคเดินโยกก่อน
ไปเดินโยกกันฮะ
รอเวลาเดี๋ยวจะไปเตรียมสถานที่นะ
เฮ้ยไปที่ของขวัญดีกว่ากูว่า 5 โมงแล้ว
เดี๋ยวก็ใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวไปซื้อของขวัญก่อน
เปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนลายนะเขาเสีย
ซื้อทองนะครับซื้อทองให้แฟนครับเซอร์ไพรส์แฟนครับสุดยอดเลยไม่มีอะไรไม่มีเงินใช้ก็เอาทองมาจำได้ โอ้โห ควักตังค์แล้วโอ้โห
ถ้าใส่ไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนเลยนะ
เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็จะมาดูลูกโป่งนะครับ ซื้อไปในงานวันเกิด
มาครับมาดูว่ามันมีแบบที่เราต้องการหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แฟนหน่อย น่าสุดยอดเลย
ลูกสิงห์บุรีเหรอคะ
เฮ้ยเท่ เฮ้ย
คอนเซปต์วันนี้เป็นไงบ้างครับ
บอกเลยว่าแบบไม่มีธีมไม่มีอะไรเลยครับ
อันนี้ที่ใช้เอาไปใช้งานเลยนะคะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้ก็มาดูร้านนะครับที่จะตัดเตรียมสถานที่นะครับ โอ้โหร้านน่ารักมากเลยครับ ฝั่งนู้นนะครับ ถ้าอยู่บางแสนก็จะรู้นะครับว่าเป็นร้าน H2M นะครับ ร้านของเด็กม.บุรพานะครับ แล้วนู่นครับเบอร์ด็อกครับผับครับ นี่ครับเข้ามาในร้านแล้ว
ไปซื้อยา อันนี้เลยค่ะ ของคุณนายจะเป็นห้องใหญ่ค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้
นี่คือห้องนะครับที่จะจัดเตรียมคืนนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า ตอนกลางคืนจะสวยขนาดไหนนะ นี่ก็เป็นข้างนอกเลยครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านนะครับ ตอนเย็นนะเดี๋ยวมาดูกันว่า
นี่5 โมงยังไม่เย็นอีกเหรอ
จะเป็นยังไง ประมาณนั่นแหละ อันนี้เป็นบรรยากาศจากตอนคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ไปอาบน้ำแต่งตัวให้หล่อๆวันนี้ธีมสีขาวนะ
เอา
เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมเอาคลิปเจ๋งๆนะครับ งานวันเกิดมาให้ดูนะ ไปดูตอนกลางคืนดีกว่า สวยกว่านี้แน่นอน บาย
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of
โอเค ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณสัก1 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ได้เวลามางานเลี้ยงนะครับดินเนอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าดินเนอร์คืนนี้นะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับ แล้วก็มีการร้องคาราโอเกะแล้วก็อะไรมีอะไรกินนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างในนะ อยากบอกว่าสวยงามมากๆครับ ไปเดี๋ยวไปดูดินเนอร์กันคืนนี้ไปเลย
ค่ะ
แล้วก็จะติดไงนะอีดอกผมกูมีมากนะ
มาแล้ว มาฟังคนงาม ทุกคนเอาวางไว้ข้างป้ายชื่อทำไมอ่ะ ต้องเป็นเกรซไง กินเกียรติดีนะ มันไม่มี ตอนแรกจะหา ป้ายชื่อเลยค่ะหาป้ายชื่อตัวเองนะ
วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญครับ บรรยากาศดีครับโอเคเลย มายินดีกับวันเกิดนะครับผมไม่มีแฟนเซ็งเลยเดี๋ยวรอ
ไป
เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนหิวนะครับบรรยากาศรอบๆนะนี่ รู้เลย
เปิดแล้วดูยังไง
เจ้าของครับเป็นไงบ้าง
เอาไม่ใช่เจ้าของครับ
ดีนะกูเข้าไปเห็นก่อนอะกล้อง
ผมมาเป็นแขกรับเชิญครับ
นี่หาว่ามีหาเรื่อง
นี่เจ้าของวันเกิดนะครับ ยังไม่เคยเห็นตัวตนพี่ต้าที่แท้จริงนะครับพี่ต้าชอบนะครับขนนกครับ
รอแก้วไวน์ก่อนรอแก้วไวน์
เดี๋ยวมีไวน์กินด้วยนะครับวันนี้สุดยอดเลยจะรอกินไวน์กัน
เอานี่บ่อยอีกคนนึง รวมเป็นปีอ่ะอ๋อ2001นี่เขารวมค่าเปิดไวน์ด้วยหรือเปล่าร วม
โอเคครับ มางานเพื่อนทั้งทีครับเพื่อนซื้อไวน์มาก็ต้องจัดไวน์ซะหน่อย นี่ครับ
เออ
ว้าเดี๋ยวผม
จริง
หน้ากูไม่ได้ ก็ได้กูไม่รู้หรอกหน้าใครสวย เอามาดิ
เชียร์
ไปต่อไปค่ะ
นี่ครับลินวายครับลินวาย เป็นไง
อีเฟิร์อีพีเหมือนลูก
รสชาติดีมาก
เออพี่คะขอสั่งข้าวเปล่า ตัวใหญ่ค่ะไลน์ต่อไปค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะบอย
เดี๋ยวมึงอ่านไปเลยนะเดี๋ยวกูกินไวน์ ไปแล้ว
อ้าวเฮีย
แล้วก็ส่งให้คนต่อไป
คือได้ไวน์แก้วหนึ่งแล้วไม่เอาเฮียแล้ว
ไม่เอาเลยนะครับผมพอ
See you
See you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
เชียร์
นี่พี่ตากินไปกี่แก้วแล้วฮะ
แก้วเดียวครับ
ฮะ
แก้วเดียว
เพราะว่า ไม่เปลี่ยนแก้ว
เพราะว่าใช้แก้วเดียว โคตรแรงเลยอะ
ไวดีไวดี
YD ครับ YD YD ยี่ห้อ YD ใช่ ป่ะ
You know what? Because life is too short to drink a cheap wine.
แปลไปแล้วกัน
เปิดไม่ออกอ่ะ เปิดไม่ได้อ่ะ เปิดก่อนค่ะ เปิดก่อนค่อยถ่าย แต่มัน
หัวโต๊ะ คนแรกคนเปิด ถ้าก็เนี่ยถ้าวันเกิดเพื่อนสองคนอ่ะ
คนชงอ่ะกินก่อนเลย
It's the one and only D-O Double G.
คนชงอ่ะกินก่อนเลย
อันไม่
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันอยู่นะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์น้องเนยครับ อันนี้เป็น
อันนี้ต้องเก็บดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ refund ไม่ได้นะครับ
ครับเดี๋ยวคืนไม่ได้ครับ นี่ครับคือของขวัญน้องเนยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูการเซอร์ไพรส์กันนะครับ
มันมีอะไรใส่มาข้างบน
ร่วมกับอันนี้ที่นี่นะ
ครับ โอเค โอเค
เอาเลยครับ พร้อมยัง
ถ่ายรูปแล้วหน่อยดิ
Monsters running wild inside me. So lost. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go, a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now?
เมื่อกี้นะครับก็เป็นดินเนอร์วันเกิดน้องๆนะครับที่มาบางแสนนะครับ เป็นงานวันเกิดเป็นแฟนของเพื่อนผมนะครับโอเคนะครับ ก็บรรยากาศก็โอเคเลยครับ มาบางแสนนะครับ ก็สนุกครับวันนี้นะครับ วันนี้อาจจะไม่มีคลิปเกี่ยวกับการเล่นเวทนะครับ เพราะว่าผมมาเที่ยวมาผ่อนคลายนะครับมาหาเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มาเที่ยวอาจจะไม่มีคลิปก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ เมื่อกี้กินไวน์ไปนะครับ นิดหน่อยครับ ก็อยากจะมาบอกน้องๆนะครับ ที่ติดตามนะครับว่าถ้าอายุยังน้อยอยู่ยังไม่ต้องกินนะครับ เพราะว่าที่ผมกินก็เพราะว่ามันเป็น สังคมนะครับ ก็คือเราก็เข้าสังคมบ้างนะครับ คือผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบกินเหล้าเหมือนกันครับ แต่คือเรามาสังคมแบบนี้เราก็ต้องกินนิดนึงครับ แบบเป็นสังคมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับ ก็จะ กินเลี้ยงเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปต่อข้างนอกนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคลิปเล่นเวทก็ตามนะครับ แต่ขอบคุณนะครับที่มาติดตามนะครับ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อาจจะมีอะไรสนุกๆมากกว่านี้นะครับ หรือว่าพาไปเที่ยวที่อื่นกันนะครับ เพราะว่าอยากให้เป็นแบบชีวิตประจำวันนะครับ แบบไม่จำเจนะครับ แบบไปนู่นไปนี่เจอนู้นเจอนี้นะครับ ก็ มาอัดคลิปให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นชีวิตประจำวันของผมนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ โอเคนะ อย่าลืมกด subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Where are you now? Under the bright, the faint lights, you set the heart on fire. Where are you now? Where are you now?